สวัสดีครับพบกับซินแสมังกรครับถ้าผมมายิ้มยิ้มนั้นก็คือความเป็นสุขครับใครจะมีความสุขกับการได้พบรักและ โชคดีบางคนดวงไม่ดีแต่แต่งงานวันดีทุกอย่างก็ราบรื่นฉะนั้นไอ้ตัวนี้สำคัญที่สุดในเดือนเมษายนนี้วันที่แต่งงานและออกรถคำว่าออกรถคือการเซ็นสัญญาเป็นเจ้าของหรือเซ็นสัญญาเช่าซื้อ เหมือนกันคุณแต่งกับรถหรือแต่งกับคู่รักผมถือว่าเป็นวันเดียวกันฉะนั้นผมจะไม่ออกฤกษ์ในวันก่อนวันที่20เป็นอันขาดเพราะ20เป็นเรื่องของผีเอาเรื่องของความรักเราหลังวันที่20เป็นต้นไปมีวันแรกคือ24เมษาออกรถใหม่รถเก่าไปซ่อมแล้วออกใหม่จะนำโชคลาภมาสู่คุณวันที่25และ 26 เมษาเหมาะกับการแต่งงานและมีคู่เป็นอย่างยิ่งฉะนั้นบอกไป2ล็อกคงจำได้นะทบทวนนิดนึง24 เมษาออกรถ 25 26 แต่งงานจะมีความสุขโชคดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของ